สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายนะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ เมื่อเช้านี้เซ็ตอินเด็กซ์ไทยทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ เราก็ต้องไปดูกันค่ะว่าแนวโน้มเซ็ตนั้น การทะลุในระหว่างวันนั้นจะสามารถปิดยืน หนึ่งพันหกร้อย ได้หรือไม่นะคะ หรือว่าเป็นเพียงแค่การไปทดสอบแล้วอาจจะย่อลงมาปรับฐานแล้วค่อยขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องจับตากันค่ะ ในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมาการแกว่งในช่วงเปิดการซื้อขายแรกๆนะคะค่อนข้างจะอืดนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทะยานบวกขึ้นไปนะคะถือได้ว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกับเมื่อวานที่ปิดตลาดไปในแดนลบนะคะเรามาดูเซ็ตที่ปิดไปในช่วงครึ่งเที่ยงที่ผ่านมากันสักหน่อยค่ะยังคงปิดยืนไม่ได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ จุดค่ะขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดสี่ จุดนะคะมูลค่าการซื้อขายในช่วงครึ่งวันเช้านี้ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ค่ะ เอ็ม ที แอล เอส นะคะยังคงขึ้นมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อในวันนี้ค่ะตามติดด้วยตัวของ ไอ ที ดี นะคะพลิกจากลบมาเป็นบวกแล้วค่ะ ไอ ที ดี ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ห้า สตางค์เท่านั้นค่ะยืนที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ Jasmine ย่อตัวเล็กน้อยนะคะยืน แปด บาทถ้วนๆค่ะ ซี จี ดี นะคะ ลงไปเมื่อวานนี้หนักเลยนะคะวันนี้ก็ ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องค่ะแต่ก็ยังถือว่าการปรับตัวลดลงนั้นมีแรงซื้อเข้ามานะคะล่าสุดค่ะอยู่ที่ สองบาทสิบสอง สตางค์ติดลบลงไป หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามติดไปด้วยตัวของ True Corporation ค่ะขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะตอนนี้ True ขึ้นมายืนตัวเลขสวยๆที่ สิบสอง บาทค่ะ ไปดูที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะ ไปดูในฝั่งฝั่งของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะฟิวเจอร์ล่าสุดค่ะดาวโจนส์บวก สาม จุด NASDAQ บวก หนึ่ง เอส แอนด์ พี บวกเล็กน้อยฝั่งฝั่งของยุโรปค่ะฟุตซี่ล่าสุดฟิวเจอร์บวก ยี่สิบเจ็ด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสลง เจ็ด ดัคเยอรมนีบวก เจ็ดสิบสอง จุดนะคะตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ในช่วงล่าสุดนี้นะคะโตเกียวลงไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดค่ะสิงคโปร์ลบสองฮั่งเส็งฮ่องกงลง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ไว้ไต้หวันบวก สี่สิบสอง อินโดนีเซียบวก สี่ มาเลเซียลบเก้า โซลบวกขึ้นมาจุดหนึ่งนะคะกลับมาที่เส้นเด็กบ้านเราค่ะเมื่อเช้าขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันหกร้อยสองจุดสองแปด จุดนะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่บรรดานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่พูดถึงกันนะคะตัวเลข หนึ่งพันหกร้อยสอง ค่ะทดสอบนะคะยังไม่ผ่านนะคะแล้วก็ดูแนวโน้มในช่วงวันนี้เองก็ยังคงปรับตัวอยู่ในแดนสีเขียวค่ะถึงแม้ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงจะไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย แต่ว่าเย็นนี้โอกาสลุ้น หนึ่งพันหกร้อย มีไหมนะคะหรือว่าการขึ้นมารอบนี้เป็นจังหวะของการทยอยลดพอร์ตอาจจะมีความเสี่ยงที่จะลงนะคะก็ต้องไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ค่ะอยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะ เรานั่งอยู่กับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะคุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเช้านี้นะคะเซ็ตขึ้นไปทะลุ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าดูแนวโน้มยังปิดไม่ได้เลยนะคะคุณรณกฤตประเมินยังไงคะ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย นี่เราจะยืนได้ไหมคะรอบนี้
อืม คือถ้าเกิดว่าเราดูปริมาณการซื้อขายย้อนหลังสักสองสามวันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าวอลุ่มตลาดเนี่ยขึ้นมาแตะระดับ
ค่ะ
หกหมื่น ล้าน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ หุ้นเนี่ยขนาดกลางและขนาดใหญ่เนี่ยถือว่าทรงตัวได้ค่อนข้างดี อาจจะมีหุ้นขนาดเล็กบ้างที่มีความผันผวนแต่ดูโดยรวมแล้วถือว่าถ้าหุ้นขนาดใหญ่สามารถจะทรงตัวได้
ค่ะ
นะครับ หุ้นขนาดเล็กเนี่ยเดี๋ยวก็กลับขึ้นมานะเพราะฉะนั้นการการที่ปรับตัวลงไปของหุ้นขนาดเล็กเนี่ยเป็นเพราะว่านักลงทุนไม่มั่นใจนั่นเอง
อืม
แต่ดูโดยรวมถ้าเกิดว่าภาพตลาดโดยรวมทรงยังค่อนข้างดีเนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรน่าน่ากังวลเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราย้อนกลับมาดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามองกันยังไง มาดูภาพ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะย้อนกลับมาดูกันสักนิดหนึ่งสำหรับภาพเชิงเทคนิคนะคะ
ครับ มาดูกราฟกันนิดหนึ่งว่า สัปดาห์ที่แล้วนั้นกราฟที่ผมได้ประเมินไว้
ค่ะ
ดัชนีเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็พบว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูกันนะครับ จะเห็นว่า ผมมองไว้ว่าดัชนีนั้นถ้าเกิดว่า หลุดนะครับ ตรงแนว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดเราให้เวลาดัชนีสักหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์หมายถึงสัปดาห์นี้แหละ
ค่ะ
ถ้าดัชนีสามารถผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดไป จะเปลี่ยนรูปนะฮะ อันนี้คือรูป
จากสัปดาห์ที่แล้ว
นี่คือรูปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
มองว่า pattern น่าจะเป็น M curve ใช่ไหมคะ
ครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ขึ้นไป
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะคะ
มาดูรูปแบบใหม่นี้เลยครับ
ค่ะ
นี่คือรูปแบบใหม่ของสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ เปิดมาเนี่ยวันจันทร์ดัชนีดีดตัวขึ้นไปเลยนะครับ รูปแบบนี้เป็นการยกเลิกการเกิด M curve
ค่ะ
และสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือว่าโดยทฤษฎีแล้วเรียกว่าทฤษฎีแนวแนวขนานกันแนวขนานกับแนวตั้งนะครับ แนวขนานคือแนวนี้นะครับ ที่ดัชนีได้มีการปรับฐานอยู่ นะแต่รูปปีกานี้นี่คือแนวขนาน เมื่อเราจับปีกานี้มาจับเป็นแนวตั้งนะครับว่าดัชนีสามารถจะผ่านแนวนี้ขึ้นไปแล้วเป็นแนวตั้ง แนวตั้งกับแนวขนานมีแนวเท่ากัน แนวต้านของดัชนีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตรงประมาณแนวนี้นะครับ ดัชนีก็จะเกิดภาวะ overbought ที่ อาร์ เอส ไอ พอดี เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ไปนักลงทุนเนี่ยสามารถจะโฮหุ้นต่อได้ ไปรอจนทั้งถึงแนวต้านในวัน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้ฮะต้องกล้าๆถือหน่อยนะครับ
ค่ะ
เราถือตรงนี้ได้แล้วมีจุดอย่างไร เรายอมกล้าที่จะ cut loss หุ้นถ้าเกิดว่าถือตรงนี้แล้วผิดทางคือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ
เป็นจุด stop loss ใช่ไหมคะ
เป็นจุดที่บอกว่าถ้าเกิดลงมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อีกครั้งหนึ่งรูปนี้ยกเลิกเหมือนกันครับ
ถ้าลงมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครั้งหนึ่ง
คือหลุดลงมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หลุดลงมาเลยนะครับ
หลุดลงมาคือต่ำกว่าเลย
ต่ำกว่ารูปนี้ยกเลิกจะกลายเป็นรูป กลายเป็นว่า
M curve เหรอคะ
จะกลายเป็น double top ตรงนี้สองอัน
อ๋อค่ะ
สองอันแล้วกลายเป็น M curve รูปใหญ่
ก็คือไม่ผ่าน
ใช่ครับ
ตรงหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ
แต่ถ้าดูฟอร์มจากตรงนี้ไปต้องบอกว่าดัชนีมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะปรับตัวสูงขึ้นไป เป็นแนว uptrend ตรงนี้ไปยัง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ โดยประมาณ
ค่ะ
น่าลุ้นครับ น่าลุ้นทีเดียวนะครับ
ค่ะ น่าลุ้นนะคะก็เพราะฉะนั้นแนวต้านแรกนะคะเอาระยะในรอบสัปดาห์ก่อนค่ะหนึ่งสัปดาห์นะคะสัปดาห์นี้คาบเกี่ยวไปสัปดาห์หน้าแนวต้านแรกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับหนึ่ง ก็ ผมมองว่าให้สองแนวคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบ กับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ คือข้ามไปเลยจริงต้องบอกว่าเรามองแนวต้านสุดตรงนี้ไปเลย แล้วก็แล้วก็คิดว่าเซ็ตน่าจะวิ่งได้ประมาณสักสองสัปดาห์ไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นี้น่าจะปรับฐานต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแนวรับล่ะคะ
นะครับให้ทั้งเวลา แนวรับดัชนีตอนนี้ถ้าณเวลานี้ต้องอิงที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไว้ก่อน
อืม
นะครับไม่ควรหลุดดูเป็นแนวนี้แนวเดียวแหละครับเพราะถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไปเนี่ยฟอร์มของดัชนีก็จะเริ่มเปลี่ยนไปต้องมาดูอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะกลยุทธ์คือโฮหุ้นต่อได้ในกรณีที่ยืนพอหนึ่งพันหกร้อย
นะครับ ตอนนี้ let profit run ครับ ครับใช่ตอนนี้ต้อง let profit run แล้วก็กำหนดจุดในการ
นะคะ
stop profit ไว้เมื่อหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับอาจจะประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะแล้วหุ้นขนาดใหญ่ๆล่ะคะจะโฮได้ด้วยเช่นกันหรือเปล่าคะเพราะเห็นก็สลับกันมาเหมือนกัน
นะครับ ครับ ตอนนี้ หุ้นใหญ่ผมคิดว่าโฮได้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าตลาดตอนนี้เองเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรที่น่ากังวลณเวลานี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยหรือเซ็ตเนี่ยน่าจะประคองตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีปัจจัยลบเข้ามาเราต้องมาประเมินใหม่แต่ถ้าเกิดสถานะเป็นอย่างนี้ปัจจุบันนี้ใจเย็นๆถือหุ้นสักระยะหนึ่งต่อไปแล้วดูแนวต้านที่ผมให้ไว้
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ
ปัจจัยอะไรมาหนุนนะคะที่ทำให้เซ็ตขึ้นมาในรอบนี้
ครับ ตอนนี้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นมีปัจจัยทั้งในเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะครับทั้ง ยุโรทั้งญี่ปุ่นและว่าการลดดอกเบี้ยในจีนเป็นตัวช่วยค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้ดัชนีนั้นสามารถจะฟื้นตัวขึ้นมาและปัจจัยเรื่องของเม็ดเงินกองทุน
ค่ะ
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
ที่เกิดจากในช่วงที่ผ่านมาที่นักลงทุนเริ่มนำเงินไปลงทุนแล้วนั่นเองนะครับก็เป็นตัวช่วยหนุนดัชนีให้ปรับตัวสูงขึ้นมาในช่วงนี้ครับ
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะจับตาค่ะ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าทะลุขึ้นไปไปต่อที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะก็จะเป็นแนวต้านค่ะส่วนด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จะต้องไม่หลุดนะคะบริหารจัดการพอร์ตกันให้เหมาะสมกล้าถือหุ้นหน่อยคุณรณกฤตบอกนะคะส่วนการถือหุ้นนั้นถือตัวไหนดีตัวไหนไม่ถือดีนะคะก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปดูชาร์ตยังไงดีนะคะหลายท่านอาจจะดูเป็นหลายท่านดูไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในช่วงที่สองของรายการ Stop Loss หลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะที่เมื่อสักครู่นะคะมองแนวรับในกรอบดัชนีกว้างๆที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะส่วนแนวต้านด้านบนนะคะจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุดช่วงนี้ก็กล้าถือหุ้นกันหน่อยนะคะโอกาสในการลงทุนช่วงนี้ค่ะการกำหนดกลยุทธ์นะคะคนที่มีหุ้นอยู่แล้วมีกำไรเมื่อสักครู่คุณรณกฤตบอกว่า
ครับ อือฮึ อือฮึครับ
Let Profit Run ไปได้
ครับ
คนที่ไม่มีคือการลงทุนในช่วงนี้ควรจะต้องเป็นกลยุทธ์แบบไหนคะ
ครับ ผมมองดูว่าตลาดเนี่ยตอนในช่วงวันนี้เริ่มมีเสถียรภาพแล้ว
ค่ะ
จากในช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีความกังวลมีการ take profit ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กลงมา ดูจากวันนี้เนี่ยตลาดเริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นเพราะว่านักลงทุนนั้นเริ่มที่จะย่อยข่าวเราก็เริ่มเข้าใจสภาวะว่า ในตลาดหุ้นตอนนี้นั้นมีกระแสข่าวซึ่งเป็นข่าวลวงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งหุ้นอะไรที่เรา
ค่ะ
มีการเก็งกำไรในช่วงก่อนหน้านี้และมีประเด็นค่อนข้างดีผมเข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยขอให้สร้างความมั่นใจกับหุ้นตัวนั้นๆไว้นะครับอย่าไปผันผวนกับกระแสข่าวที่ออกมานะครับแล้วผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยใช้เวลาสักประมาณ สัปดาห์หนึ่งทุกอย่างน่าจะกลับเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างดี
ค่ะ
การลงทุนจะเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลางหุ้นเล็กหุ้นใหญ่นะครับเพราะวันนี้สิ่งที่ผมจะจะนำเสนอนักลงทุนนั้นเป็นสองส่วนก็คือ หุ้นที่เป็นหุ้นทั้งขนาดกลางและเป็นหุ้นทั้งขนาดเล็กแต่หุ้นทั้งสองส่วนนี้เป็นหุ้นที่เราอิงในเรื่องของประเด็นตัวบริษัทที่มีความแข็งแกร่งขอให้ย้ำว่าอิงในเรื่องของความแข็งแกร่งในตัวบริษัทนะครับและบริษัทที่มีอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีหุ้นเหล่านี้ที่เราประเมินเหล่านี้ไว้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะครับอาจจะมีความผันผวนช่วงสั้นก็ตามแต่ว่าจังหวะของการผันผวนนั้นคือจังหวะของการเข้ามาลงทุนนั่นเองนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เริ่มทยอยเปิดสายนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะส่วนหุ้นที่แนะนำวันนี้จะเป็นตัวไหนคะ
หุ้นครับ ครับวันนี้มีหุ้นมานำเสนอตัวแรกนะครับเป็นบริษัทที่ไป ทำธุรกิจในเรื่องของ ปูนขาว
ค่ะ
เป็นบริษัทผลิตปูนขาวนะครับซึ่งเป็นบริษัทขนาดกลาง แล้วผลประกอบการนั้นถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับที่นำเสนอเพราะว่าราคาหุ้นของบริษัทนี้นั้นปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะและผมคิดว่าเป็นโอกาสที่นักลงทุนนั้นจะเข้าไปสะสมหุ้นตัวนี้นะครับหุ้นตัวนี้ก็คือหุ้นบริษัทสุธานะครับบริษัทสุธาซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตปูนซีเมนต์ขาวหรือปูนขาวนั่นเองนะครับ บริษัทสุธานั้นถือว่าเป็นบริษัทที่มีความโดดเด่นเราจะเห็นว่าดูจากงบการเงินในปีปัจจุบันผลประกอบการจะก้าวกระโดดขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหน้าโตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีครับจุดเด่นคือบริษัทเป็นบริษัทผู้ผลิตปูนขาวรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็บริษัทเตรียมที่จะมีการเพิ่มกำลังการผลิตอีกประมาณเท่าตัวนะครับตอนนี้บริษัทมีการทำธุรกิจเพิ่มเติมคือการผลิตเตาปูนเตาเผาปูนขาวนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทมีคำสั่งซื้อไปยังอินโดนีเซียแล้วซึ่งมูลค่าของเตาเนี่ยประมาณสัก หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้าน
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีและทำให้บริษัทมีอัตราการกำไรค่อนข้างจะก้าวกระโดดนะครับจะเห็นว่าในปีนี้ก็เริ่มมีการส่งปูนส่งเตาปูนขาวไปแล้วไปติดตั้งที่อินโดนีเซียนะครับปีหน้าก็เริ่มติดตั้งต่อประมาณหกเตาจะก้าวกระโดดค่อนข้างมากนะฮะราคาพื้นฐานที่นักวิเคราะห์เราทำไว้คือ สิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์นะครับถือว่าเป็นราคาที่ under value ทีเดียวนะครับเรามาดูกันนะฮะว่ากราฟของหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรที่ผมชอบเพราะว่าหนึ่งเราจะเห็นว่าราคาหุ้นนั้นลงมา new low เมื่อวานนี้ครับ นี่คือจังหวะของการเข้าเก็บนะเป็นการหลุดแนวรับครั้งแรกนะฮะแต่วันนี้เช้านี้เริ่ม rebound ขึ้นไปแล้วเห็นไหมครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณแปดบาทหกสิบถึงแปดบาทเจ็ดสิบถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีแนวการดีดตัวขึ้นไปแนวต้านที่หนึ่งคือเก้าบาทยี่สิบนะครับผมคิดว่าหุ้นตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็กราฟนั้น อาร์ เอส ไอ อยู่ที่แนว oversold พอดีเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือจังหวะของการซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นดีนะครับหุ้นดีเราอย่าตกใจกลัวนะฮะถ้าเกิดเราขายหุ้นดีออกไป
ค่ะ
ยิ่งเราขายหุ้นช่วงตลาดลงเนี่ยเราเสียของเลยนะครับเพราะหุ้นตัวนี้ถ้าเป็นหุ้นที่ดีเราอย่ากลัวและผมมองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะของการซื้อเรารอหุ้นตัวนี้ปรับฐานลงมานานแล้วนะครับก่อนหน้านี้ยืนอยู่ตรงเก้าบาทห้าสิบไม่ยอมลงเลยนะฮะตอนนี้ลงมาแล้ว
ค่ะ
แนะนำว่า สะสมราคาแถวนี้เลยครับ
แนวรับ ค่ะแนวรับอยู่ที่บริเวณนี้นะคะค่ะแล้วก็
ราคาตรงนี้แหละ ครับตรงนี้ครับแนวต้านที่หนึ่งคือเก้าบาทยี่สิบนะครับแนวต้านสองแนวต้านจิตวิทยาสิบบาทตรงนี้ครับ
เก้าบาทยี่สิบค่ะ ราคาพื้นฐานของคันที่กรุ๊ปประเมินไว้ค่ะ
ครับ สิบเอ็ดบาทสิบห้าครับ
ของปีหน้านะคะ
ของปีหน้าครับใช่ครับถ้าเกิดว่าปีหน้านั้นบริษัทสามารถที่จะขยายกำลังการผลิตได้ราคาพื้นฐานจะปรับขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะปีห้าแปดค่ะ ค่ะ
นะครับ
มานี่ตัวแรกนะคะ
ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเป็นตัวที่ไม่ใหญ่นักแต่ว่าเป็นตัวที่
ค่ะ
มีแนวโน้มของการ turnaround ตัวนี้คือตัว Eastern Star เหตุผลที่บอกว่าบริษัทนี้จะ turnaround เพราะว่า Eastern Star นั้นมีคอนโดอยู่ประมาณสำคัญสำคัญนะครับ ประมาณห้าแห่งตามรูปนี้เลยนะครับมูลค่าคอนโดปัจจุบันอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย ล้านมียอดขายไปแล้วประมาณ เจ็ดพัน ล้านถือว่าค่อนข้างดีครับและเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเห็นว่าไตรมาสที่สามนั้นกำไรเป็น สี่สิบห้า ล้านแล้วนะครับ ในปีหน้าตั้งแต่ไตรมาสสี่เป็นต้นไปเนี่ยกำไรจะก้าวกระโดดเพราะว่า เจ็ดพัน ล้านจากยอดขายจะเข้าในปีนี้และปีหน้าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เราอย่ามองข้ามทีเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่า บริษัท Eastern Star นั้นมีที่ดินในมือประมาณเกือบเกือบ สี่พัน ไร่นะครับถือว่าเยอะมากๆเป็น asset เยอะมากๆนะฮะ คาดหมายว่าที่ดินประมาณหกร้อยไร่ อยู่ระหว่างการเจรจาขายนะครับซึ่งถ้าเกิดขายก้อนนี้ได้จะมีเงินสดเข้ามาไม่น้อยกว่า สองพัน ล้านนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญมาก มาดูราคาหุ้นตามกราฟจะเห็นว่า กราฟนั้นขึ้นแบบเป็นแนว uptrend นะครับเมื่อวานเป็นวันแรกที่หลุดลงมานะครับตรงนี้ถือว่าถ้ากราฟหลุดลงมาด้วยการ panic sell และพื้นฐานดีจุดนี้คือจุดซื้อครับเห็นว่าปัจจุบันนี้คือจุดซื้อแล้วนะครับ
จุดนี้ก็คือ
นี่ฮะตรงนี้เป็นจุดซื้อเลย
ค่ะ
ถ้าคิดว่าตามกราฟจะดีดกลับขึ้นไปตรงแนว uptrend เดิมแนวต้านหนึ่งบาทสามสิบเป็นแนวต้านที่หนึ่ง และหนึ่งบาทสี่สิบเป็นแนวต้านที่สองนะครับผมแนะนำว่าตรงนี้นะครับนักลงทุนซื้อเก็บครับเพราะหุ้นตัวนี้มองแล้วผลประกอบการค่อนข้างแข็งแกร่ง
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss ไหมคะแล้วก็จังหวะของการถือต้องถือระยะเวลายังไงคะ
นะครับ ถ้าเกิดว่ายังคงเกิดการ panic sell ต่อไป
ค่ะ
นะครับราคาหุ้นถ้าเกิดหลุดหนึ่งบาทยี่สิบนะครับเป็นจุด stop loss ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วหุ้นตัวเล็กแบบนี้การกำหนดกลยุทธ์การเข้าซื้อแล้วก็การถือต้องยังไงคะ
ครับ ครับ ผมดูแล้วว่าถ้าเกิดเป็นหุ้นไซส์เล็กก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นที่ผลประกอบการดีในอนาคตนะครับซื้อแล้วถือลงทุนได้อย่างน้อยหกเดือนครับ
ค่ะ
นะครับเพราะมองว่าบริษัทนั้นมีโปรเจกต์ในมือค่อนข้างแน่นอนครับ
ค่ะมาเปิดสายกันนะคะมีสายเข้ามารอแล้วนะคะไปที่สายแรกสายของคุณวิค่ะคุณวิสวัสดีค่ะ คุณวิเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิคะ อ่าขออนุญาตสลับไปสายสองก่อนละกันนะคะคุณภัทรวดีเชิญค่ะ
ดีค่ะ
เชิญค่ะ
อ่า คืออยากจะถามหุ้นเซฟโก้นะคะ ที่เจาะเสาเข็มอะค่ะพอดีมีต้นทุนอยู่ที่หกบาทสามสิบห้าแต่ว่าราคามันเห็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันขึ้นไปสูงแล้วแปดบาทกว่า แล้วมันลงมาอีก ไม่ทราบว่าเราจะถือไปจนถึงต้นปีหน้าได้ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าเราจะขายทำกำไรไปก่อนคะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวให้คุณรณเกตกำหนดให้อีกตัวตัวอะไรคะ
ขอบคุณมากค่ะ และอีกตัวไหมคะ เค ซี อี ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ต้นทุนสามสิบแปดบาทห้าสิบค่ะ
ค่ะค่ะมาที่ตัวเซฟโก้ก่อนนะคะเจ็ด
ขอบคุณมากนะคะ
ผม
บาทแปดสิบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมฟังคำถามนักลงทุนแล้วก็จะว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้อ่านข้อมูลนะครับเนื่องยังไงก็ตามเนี่ยเราลงทุนหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยอ่านข้อมูลทางด้านพื้นฐานนะครับและจะทราบว่า
ค่ะ
หุ้นตัวนั้นๆจะมีราคาพื้นฐานเท่าไหร่เราตัดสินใจได้อย่างซีฟโก้เนี่ยนะครับราคาพื้นฐานในปีนี้อยู่ที่เก้าบาทนะครับ เพราะราคาหุ้นที่ย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะของการที่เราต้องสะสมเพิ่มด้วยซ้ำไปแล้วซิปโก้นั้นถ้าเกิดมีข้อถ้าเกิดเราอ่านข้อมูลในตลาดเนี่ยหรือบทวิเคราะห์ทั่วไปจะพบว่าผลประกอบการซิปโก้นั้นก้าวกระโดดตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับอยากให้ศึกษาข้อมูลเราจะได้ไม่แกว่งไม่ใช่ดูแต่ราคาอย่างเดียวทำให้เราใจไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
ดูข้อมูลข่าวสารเราจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานดีหรือไม่ตัวซิปโก้แนะนำถือครับ
ค่ะ
นะครับถ้าคนนี้ไม่มีซื้อเพิ่มได้
ค่ะ
นะครับ
มาดู เค ซี อี สั้นๆนิดนึงนะคะราคาพอๆกับ
เค ซี อีหรือเคที บี ฮะ เค ซีอี
เคซี อี ค่ะเค
นะครับ
ซี อี Electronic นะคะ
เค ซี อี Electronic ตอนนี้ราคา สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า ดูดีครับเค
ค่ะไซด์เวย์นะคะ
ซี อี เป็นหุ้นที่ผลประกอบการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่แนะนำให้ถือครับคิดว่าราคาน่าจะกลับขึ้นไปประมาณ สี่สิบสาม บาทครับ
ค่ะมาต่อที่สายของคุณเจนจิราค่ะคุณเจนจิราสวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อถาม เค ซี อี ไปแล้วนะคะว่ามันย่ำอยู่กับที่ตั้งนานเมื่อไหร่มันจะขึ้นนะคะ
เค ซี อี นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็
ก็เมื่อสักครู่ตอบไปแล้วนะครับว่ายังไงก็ใจเย็นๆราคาหุ้นไปที่
ดู ค่ะ
สี่สิบสาม บาทนะครับ
ค่ะก็ยังคงมีแนวโน้มเทรนด์ของการขึ้นได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอาจจะไซด์เวย์นิดนึงนะคะใจเย็นๆค่ะมาต่อที่สายของคุณพงษ์ค่ะคุณพงษ์สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เชิญค่ะ
เออไม่ทราบถามเกี่ยวกับไอ้ไอ้ของของเนชั่นหุ้นเนชั่นได้ไหมครับผม
อ๋อไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทางกลตจะบอกว่าเราจะมาเชียร์หุ้นตัวเองนะคะขออภัยค่ะขออนุญาตสลับไปที่กลุ่มอื่นได้ไหมคะ
เอ่อได้ครับผมได้แต่ของเป็นไอ้ของทีไบโพลีนะครับแนวโน้มเป็นยังไง
ค่ะ ทีพี ค่ะซื้อหรือยังคะที่ไบโพลีน
ซื้อซื้อแล้วครับซื้อแล้วครับแต่
ค่ะกำไรหรือเปล่าคะ
เอ่อบาทเจ็ดสิบครับ
ค่ะได้ค่ะดูตัวที
ครับผม
พี ไอ โพลีนให้นิดนึงนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับครับ
บาทเจ็ดสิบค่ะราคาหน้ากระดานบาทแปดสิบหกค่ะ
ทีไบโพลีนก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดูจากฟอร์มของกราฟแล้วเนี่ยราคาอาจจะค่อยเป็นค่อยไปซึ่งในรอบนี้เนี่ยหลังจากปรับฐานแล้วเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแนวต้านอยู่ตรงประมาณสองบาทครับก็มีอยู่ก็เอาใจช่วยน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถือได้นะคะถือต่อได้ค่ะแนวลุ้นแนวต้านสองบาทนะคะถ้าผ่านสองบาทได้ล่ะคะ
ถือได้ครับ คงยังไม่ผ่านง่ายนะครับเพราะว่าราคาหุ้นติดแนวต้านตรงสองบาทครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ลองกำหนดกลยุทธ์ในการขายดูนะคะมาต่อที่สายถัดมาค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ที เอฟ ดี ค่ะหกบาทห้าสิบค่ะ ไม่ทราบว่า ถือ
ค่ะ
ตอนนี้ติดดอยอยู่อะค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะ
เข้าใจว่าตรงหกบาทห้าสิบเนี่ยนักลงทุนต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับคำว่าติดดอยหมายความว่าหุ้นขึ้นไปแรงมากๆแล้วเราไปซื้อตรงปลาย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าหุ้น ที เอฟ ดี นั้น มาดูจากกราฟกราฟของ ที เอฟ ดี นั้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับอยู่ในที่ต่ำด้วยอย่างนี้เราไม่เรียกว่าติดดอยนะฮะนี่เรียกว่าติดอาจจะติดสูงหน่อยเพราะว่าเข้าไปซื้อตรงนี้แล้วบังเกิดว่ามีการประกาศเขาจะว่ามีข่าวเรื่องการเพิ่มทุนด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผลประกอบการของ ที เอฟ ดี ในช่วงรอบที่ผ่านมา สอง สาม สอง สาม ไตรมาสที่ผ่านมาไม่ค่อยดีทำให้การเพิ่มทุนรอบนี้นักลงทุนไม่มั่นใจก็เลยมีการขายออกมานะครับถึงตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เวลาวันหนึ่งสัปดาห์ครับถ้าหนึ่งสัปดาห์นี้ราคาไม่ดีขึ้นเลยถึงสัปดาห์หน้าปลายสัปดาห์หน้าถ้าราคาไม่ดีขึ้นเลยเปลี่ยนตัวเล่นครับ
ค่ะถ้าราคาไม่ดีขึ้นเลยให้เปลี่ยนตัวเล่นนะคะ
ภายในสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะภายในสัปดาห์หน้านะคะมากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันอีกสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะ
ครับ
หนึ่ พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง จุดบวก หกจุดหกหนึ่ง จุดนะคะ แนวโน้มในช่วงภาคบ่ายนี้เป็นยังไงต่อดีคะ
ก็ยังคงมองว่าดัชนีแข็งแรงแข็งแรงครับ และผมยังคงมองว่าการผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย จุดนั้นไม่น่ายากนะครับเราน่าจะมองข้ามไปถึงสัปดาห์หน้าเลยเพราะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
let profit run หุ้นใหญ่หุ้นกลางหรือหุ้นเล็กก็ตาม ขอนักลงทุนลงทุนตามปกติครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยต่างๆครับ
ค่ะส่วนดัชนีแนวรับแนวต้านย้ำกันอีกสักนิดนึงนะคะ
ครับ ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นักลงทุนจำเป็นต้องลดน้ำหนักเยอะหน่อยครับ
ค่ะ
ตรงนี้แนวต้านตรงนี้ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยเป็นจุดในการ take profit ครับ
ค่ะมาดูหุ้นห้าอันดับหลักทรัพย์สั้นๆสักนิดนึงมาขอดูที่ตัว ไอ ที ดี นิดนึงนะคะเพราะว่าเห็นขึ้นไม่เลิกสักทีนะคะเผื่อนักลงทุนถืออยู่นะคะ
ครับ อิตาเลียนไทยนะครับ
ไอ ทีดี
ก็
ค่ะ
เมื่อวานมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยฟื้นตัวแนวต้านยังคงเป็นแนวต้านที่เดิมคือ แปด บาทครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะจากรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณรณกฤต
ครับ
สารินวงศ์และบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้ในรายการ Stop Loss ในช่วงภาคบ่ายนะคะในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีแบบนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะคุณรณกฤต สารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ